เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราผมในช่อง Easy the Game อีกแล้ว อ่ะ ผมเราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Terraria ใน Master Mode นะครับ ซึ่งตอนนี้ดูแถวๆนี้สิ กลายเป็นสุสานไปซะแล้ว ว้าว เรียบร้อย กูไม่รอด ทำไมวะ ทำไม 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 โคตรสั้น เดี๋ยวก่อน ผมว่านะ เราเปลี่ยนเกมดีกว่า เปลี่ยนเกมกันดีกว่า เพราะว่าถ้าผมว่าถ้าพวกเราไม่เปลี่ยนเกมกัน พวกเราน่าจะติดแล้วก็ตายหากันอยู่ตรงนั้นแหละ ซึ่งมาดูกันว่าเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไร เราอยู่ในเกมแนวตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะดูลำบากนิดหน่อยแต่อย่าว่าผม เกมนี้มีชื่อว่า Draw Saber เซฟ Draw Saber เออ นั่นแหละ แล้วผมว่าเล่นมาถึงด่านที่สิบสี่แล้ว แล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมต้องฟันศัตรูให้ตาย ฟันแบบนี้ โอเคกูตาย
ตายตายตายไปสิไอ้โง่
ศัตรูแขนขาดแต่กูตาย จริง เออเป็นไง วิธีสมองจิ๋ว อันนี้ เอา What the fuck is this โฆษณา แม่งดิสโฆษณา ดิสอิดโฆษณาเหลือเกิน อ่ะนี่ฟันมัวๆแบบเนี้ย อ่ะฟดอันนี้ อ่าแล้วก็ดีฟันแบบนี้นะครับ น่าจะรอดละมั้ง เนี่ย เนี่ยถ้ามันไม่ตายกูไม่รู้จะว่าไงละ เออเออเออมึงโดนฟันรัวๆเลยเพื่อน
เพื่อจะตายอ่ะ
อันนี้ก็ชุบ ฟันมานะชิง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 โยรงกรงกรงสรังกรังยังกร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 งสรังเกงรังยิงสตัง มันจะฟันเรื่อยๆแบบนี้เลย ดูซิว่ามันจะผ่านไหม ถ้ากูฟันถ้ามันแล้วมันจะเป็นแบบนั้นตะเกียผู้หญิงฟูฟูว้าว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  level complete แบบ easy ว้าวโฆษณา เอาแหละด่านที่สิบเจ็ดผมว่าเราควรจะฟันแบบคนปกติบ้างดีกว่า ตึ้ง เออ กูฟันมึงแล้วเพื่อนอ่ะไม่ไม่ตายเหรอ ชิต เอากูโดนตัดแขนขาดเอีย เอีย กูโดนตัดขาขาด กูแทงโง่ๆเลยอ่ะเออ มันตีเมื่อกี้มันตีอ่าไอ้นั่นปะ อ่ะฟันแบบนี้แหละเออ <laughs> ตายห่าภายในรอบเดียว <laughs> ฮะ โอ้ อ่าโอเคผมคิดเกมใหม่ได้ละ อะไร สองเกมในวันนี้ก็จะเป็น Squid Game เลย Squid Game และก็ ดาวเซเบอร์ นะครับ ซึ่ง Squid Game เนี่ยแย่น่าดูเลยแหละ เอาล่ะเราจะเป็นผู้คุมดำนะครับ มันเป็นเกมแนวตั้งนะครับอาจจะดูยากหน่อยแต่เอาเถอะนะ อ่าอันนี้ อะไร ยี่สิบเอ็ดบาท แม็ก เอาผู้เล่นสองคนมา สองคน เอาผู้เล่นสควิดเกมโง่ๆแบบนี้ก็ได้นะเพื่อน เอานี่ฉันต้องการให้นายกลายเป็นผู้คุมนะ เงี้ยเหรอ <laughs> ก็ได้เหรอวะ อันนี้เป็นห้องไอ้นั่นอ่ะเอาไป เจ้าผู้เล่น อืมอะไร อ๋อมมาเล่นละมาเลย ให้เราพาตัวก็ไปแล้วก็ไปที่ไหน ให้มาที่เนี่ยเหรอ แล้วก็เอาไอ้นี่นี่ นี่ แล้วให้เราไปที่อันนี้น้องดอยใช่ปะ นั่นไงใช่ด้วย ไปไปแข่งกัน อยากรู้จังเขาจะเป็นไง จะโดนน้องดอยยิงจะโดนน้องดอยยิงตายไหมวะ เฮ้ยสั่ง วี ไอ พี โต้ม ขอบคุณสำหรับเงินโง่ๆที่ให้ผมนะครับ เอาล่ะในเมื่อเราต้องการผู้เล่นสควิดเกมเยอะๆ เอาเถอะนะก็เล่นนะมาเล่นเล่นกันเถอะ มันเป็นเรื่องด้านธุรกิจอะอ่ะเอามานี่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 มาเพื่อนมานี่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 กูรักกระสตองเกนตัง เราต้องการคนเพิ่มปะอันนี้ซูเปอร์สตาร์ละของมันวะ เราไม่มี money ไม่มีตังค์ มานี่เลย ไปครับสิบคนเราใช้ไม่กี่คนเอง เราอัพได้ปะ เราอัปเกรดให้มันไปมากขึ้นได้ปะ What the fuck โอเค ผมรู้วิธีอัปเกรดแล้ว เนี่ยถ้าเราเดินมาตรงนี้ หนีตรงนี้ มันจะมีให้เราอัพอยู่ ซึ่งผมอัพบ้านไปแล้วนะ มันจะมีนั่นมากขึ้น แล้วเรามีแขก วี ไอ พี เพียงหนึ่งคนเท่านั้น แล้วผมคิดว่าผมไม่น่าจะรอดนะ ถ้ามันยังอยู่แบบเนี้ย ต้องการผู้คุมกฎมากขึ้น เนี่ยไปเลย ไอ้พวกตัวหมิ่น เอาแล้วนะเริ่มเปลี่ยนเสื้อผ้ากันได้แล้วก็ตามฉันมาไปเล่นเกมกัน แล้วได้เงินรางวัลด้วยนะบอกไว้ก่อน เงินรางวัลจำนวนโคตรเยอะอะ
เราคุ้มค่าที่ท่านเอามาเล่นเกมน้องดอเนี่ย
ได้ตังค์แล้วเหรอ อ่า เราจะเดินแต่ตัดตอนผมได้เยอะๆแล้วกัน เอาล่ะนะครับ เหมือนว่าตอนนี้ <laughs> เรียบร้อยไปแล้วนะ เหมือนจะเรียบร้อยด้วย โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรผมซื้อได้อีกมั่ง หรือเรียกง่ายๆว่าซื้อคนเล่นนั่นแหละ ว่าแต่ในนี้มันมีคนอะไรบ้าง เพิ่มหนึ่งกับอืมคลา เอาคาดีกว่า เพราะว่ายังไงเจ็ดคนเนี่ยก็พอดีอยู่แล้ว ดีมากเพื่อน ขอบคุณสำหรับอีกสองบาทครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าวันนี้ผมจะพอกินไหมสองบาท
คิดว่าชีวิตผู้คนในนี้น่าจะโคตรจนเลยนะ
แล้วเราเป็นผู้คุมสีดำเลยนะก็คือเจ้าของเลยอะแต่ที่จริงมันจะมีคนแก่เป็นเจ้าของจริงๆไม่ใช่หรอวะ อันเนี้ยผู้คุ้มกันคนแก่ แล้วก็คอยแนะนำให้สำหรับแขก วี ไอ พี ส่วนพวกเนี้ยเป็นพวกผู้คุมคอยดูไอ้นั่นให้ ซึ่งที่จริงเราเมื่อไหร่กว่าเราจะได้เกมแกะน้ำตาลก็ต้องอันเนี้ย แกะน้ำตาล มันมีเกมอื่นนะจำได้ แต่เราจะต้องไปด่านต่อไปมั้ง คำเดียวมั้ง เดี๋ยวรถเมล์เต็มแล้วเต็มแล้ว โอเค เร็วสิ เออมาดี ให้กูฆ่า ไปแล้วก็ จึ๊ด ไปไป นี่มา
Okay, the fact is trying to steal my food. Get over here, you crazy guy.
คิดจะหลอกกู ได้ละโฆษณา โอเค แค่นั้นก็น่าจะพอแล้วล่ะ มา อือ อยู่ปะเพื่อน โอเคไม่กลายเป็นผุยผงนะอืม โอ้ โหเกมนี้ใช้เวลาฟาร์มโคตรนานเลยนะพูดจริง นานมาก พูดจริงว่าใช้เวลาฟาร์มนานมากอะเกมเนี้ย วู้ นานมากอะ อ่ามานี่กันมานี่มานี่ ไปเล่นกันไปไปเล่นกัน ไปเล่นกันก่อนไปเล่นไปก่อน แท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่ ตุได้เยอะตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้ผู้คุมกฎมาแล้วอะอีกคนหนึ่ง โอเค สามสามบาท โอ้ยมันก็นานอยู่นะถ้าแบบเราแบบเล่นไม่เก่งเลยอะ อ่ะขอบคุณสำหรับเงิน ต่อต่อผมได้ดีๆแล้วกันเอาล่ะครับท่านผู้ชมผมสร้างภารกิจให้ตัวเองได้ละ คือผมจะต้องได้ผู้คุมสองคนมาเดินตาม ถือว่าจะสำเร็จภารกิจผมละ ซึ่งเกมนี้น่าจะมี part เดียวแหละครับเพราะว่า ผมคงไม่เล่นหรอก ไม่ใช้เวลาฟาร์มอย่างเหี้ยเลย ไม่เหี้ยสัสๆอ่ะกว่าจะฟาร์มได้แต่ละทีนึงอ่ะ อ่ะ ผู้อ่ะผู้มาเล่นมาแล้วจ้ะ เออ มานี่มานี่โอเค แล้วก็ไอ้พวกตูดเหม็นพวกนี้ไปไว้ตรงนี้ แล้วก็พาพวกนี้มาเล่นเกมแล้วก็เก็บตังค์มาให้หมด แล้วทีนี้ภารกิจเราก็สำเร็จแล้ว มา เย็ดเค อย่างเท่ อ่ะไว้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  นี่เดินตามนะ แล้วปืนพวกมึงหายไปไหนกันหมดอ่ะ นั่นสิปืนพวกมันหายไปไหนกันวะ อ่ะ ผมจำได้อยู่นะว่าคลิปไหนสั้นสุดของผมอะไอคลิป reaction นะถ้าใครจำได้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเคผู้คนมาแล้วยัดลงไปเก็บตังมา epic โอเค เรามาถึงแล้วก็ไอ้นั่นเลยนะ นี่ เดี๋ยวเราต้องใช้เท่าไหร่นะคุณพี่ดูหน่อยสวย สับสามถือว่าดีอยู่ มั้ง ตามมาไปเล่นเกมเราตังของมึงมาพวก วี ไอ พี แล้วก็นี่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  เจ็ดคนพอดีแต่มันต้องลดไปหน่อย มาเลย แล้วก็ไอ้พวกตุดเหม็นยังอยู่ใช่ป่ะโอเคยังอยู่ โอเค แล้วก็ปั๊บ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  ปั๊บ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 โอเค มันก็น่าจะได้อยู่นะถ้าเราแบบเราเล่นเก่งๆ เออแต่เผื่อใครไม่รู้นะผมชอบเกมแนวแบบเนี้ยมากเลยเกมแนว tycoon แบบเนี้ยเกมแนวแบบเก็บเรื่อยๆสร้างเรื่อยๆมีโฆษณาให้ดูเพื่อเพิ่มคนเนี่ย ชอบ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  ชอบมากอ่ะ ชอบมากเกมแนวเนี้ย โคตรชอบเกมแนวเนี้ยเลยอะ มันดูเพลินดีอะเกมแนวเนี้ย มา อันนี้ โคตรเพลินเลยอะเกมแนวเนี้ย อู้เต็ม ว่า อืม What the fuck What are you doing? เมื่อกี้กูเห็นอะไร เอาล่ะแต่ผมว่าวันนี้น่าจะต้องจบไปเพียงเท่านี้ละ เออบูท เอาล่ะในเมื่อเราน่าจะจบไปเพียงเท่านี้ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเหมือนคลิปนี้น่าจะสั้นนิดหน่อยถ้าเราไม่ปลดล็อกเกมแกะน้ำตาลอะนะ นี่เป็นไกเครดิตแล้วกัน ให้เรานะเกมต่อไปเป็นเกมชักเกยอร์ใช่ปะถ้าจำไม่ผิด โอเคแล้วคลิปนี้ก็น่าจะจบไปเพียงเท่านี้ครับเพราะ ผมไม่มี part หน้าหรอกพูดจริงไม่มีหรอก แล้วอะไรวะเนี่ย ฮะ ซื้อได้ด้วยเหรอจะไปดูกัน อย่าบอกนะว่ามึง นั่นไงนั่นไงกูว่า เอาล่ะคลิปนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้แล้วล่ะครับเพราะว่าผมน่าจะไม่มีอะไรต้องทำแล้ว ที่จริงผมยังเล่นเกมไม่จบเลยนะแต่ผมน่าจะต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย และก่อนที่เราจะจบกันเราต้องอามไปแกะน้ำตาลกันก่อนนะ ครับท่านผู้ช่วย แกะน้ำตาลผ่าน อ้า ตาย เออ <laughs> บ๊ายบายครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย